สงคราม Scaling Ethereum กำลังรุนแรงขึ้นนะครับ หลังจาก Arbitrum ประกาศเปิดตัวเหรียญของตัวเอง Optimism จะเอายังไงต่อเราในฐานะนักเก็งกำไรเนี่ย จะเลือกตัวไหนดี เดี๋ยวคลิปนี้โบจะสรุปมุมมองโบให้เพื่อนฟังนะครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาจาก Crypto Bobo นะฮะเดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึงเหรียญ Arbitrum และเหรียญ Optimism นะครับว่ามีความน่าสนใจยังไง มีความแตกต่างกันยังไงในมุมมองของโบและความเข้าใจส่วนตัวของโบเองนะครับงั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันเนี่ยอย่าลืมนะฮะว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับเป็นเพียงเนื้อหาเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับและหากใครอยากสนับสนุนโบเนี่ยเพียงกดไลค์คอมเมนต์แชร์หรือแม้แต่สนับสนุนให้ค่าขนมสมัครกลุ่มอัลฟาก็ได้เลยนะครับแต่งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะโดยเหรียญทั้งสองตัวเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆอาจจะรู้หรือไม่รู้เนี่ยเขาคือ Layer ทู ของ Ethereum นะครับ ความหมายก็คือเขาเข้ามาช่วยเหลือ Ethereum ในการ scaling โดยจะวางตัวเป็น execution chain โดยเฉพาะให้กับฝั่ง Ethereum นั่นเองนะครับ โดยเทคโนโลยีที่เขาใช้นั้นก็คือ Optimistic Rollups นั่นเองเนาะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยทั้ง สอง ตัวนี้ก็มีรากมาจากพื้นฐาน Optimistic Rollup เหมือนกันทั้งคู่นะครับ โดยก่อนที่เราจะไปลงลึกในเรื่องนั้นเนี่ยเรามาดู Metrics คร่าวๆของตัวเหรียญกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ Arbitrum ณปัจจุบันมี Market Cap อยู่ที่ประมาณ พันห้าร้อย ล้าน เอฟ ดี วี หรือ Fully Diluted Valuation อยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ Optimism เนี่ยมี Market Cap น้อยกว่า Arbitrum เกินครึ่งเลยนะครับ แต่ เอฟ ดี วี เนี่ยมีเกือบจะเท่า Arbitrum เลยนะ จริงๆก็น่าจะต่างกันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ตาม Market Cap นั่นเองนะครับ เพราะว่า Optimism นั้น เอฟ ดี วี มีอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ล้านเนาะ ในขณะที่ยอดเงินฝากใน chain เนี่ยของ Arbitrum เนี่ยณปัจจุบันกำลังทำตัวไต่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ภายใน หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์เนี่ยขึ้นมาที่ประมาณ สองจุดสอง พันล้านดอลลาร์นะครับ ในขณะที่ฝั่งของ Optimism เนี่ยกำลัง struggle อยู่นั่นเองนะฮะ มีการทำทรง double top นะฮะ ยอด ที วี แอล ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งที่ เก้าร้อย กว่าล้านดอลลาร์ แล้วก็ร่วงลงมานะฮะ ยังอยู่ในทิศทางที่ไม่ได้ดูเป็นขาขึ้นขนาดนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะให้เราเปรียบเทียบแบบแฟร์ๆโบก็ลองไปดู แอล ทู ตัวอื่นๆของ Ethereum ยกตัวอย่างเช่นตัว Metis นั่นเองนะครับ ณ ปัจจุบันยอด ที วี แอล ของ Metis เนี่ยก็กำลังลดลงเรื่อยๆ นั่นเองนะฮะ ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ณ ปัจจุบันเนี่ยร่วงลงมาเรื่อยๆ เหลือประมาณ สี่สิบ ล้านดอลลาร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะได้เห็นภาพเนาะว่า Arbitrum เนี่ยมันขึ้น Optimism เนี่ยมันกำลัง sideway ในขณะที่ แอล ทู อีกตัวที่ชื่อ Metis เนี่ยมันขาลง เราจะได้เห็นชัดๆเลยว่าแต่ละตัวนั้นเป็น แอล ทู เหมือนกันแต่ performance ในทิศทางของ ที วี แอล เนี่ยมันต่างกันนะครับ ถ้าเรามาดูในเรื่องของเทคโนโลยี Rollups เลย เนื่องจากการที่เขาสร้างอยู่บน Ethereum จะไปช่วย Ethereum Scale เนี่ยก็น่าจะ inherit security หรือทำการซึมซับ หรือว่าทำการใช้งาน security ของ Ethereum นั่นเอง แต่ว่าบังเอิญเนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดในทิศทางนี้ณปัจจุบันเนี่ยทั้ง Arbitrum และ Optimism เนี่ยยังมีปัญหาตรงนี้อยู่ เขายังมี Verifier มี Sequencer เป็นของตัวเองเป็นแก๊ง whitelist เท่านั้นนะครับ แต่ในอนาคตถ้าอ่านจาก document เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะทำให้มันมีความ decentralized มากขึ้น มีการกระจายศูนย์ที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็แปลว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ณ ปัจจุบันเจ้าตัว Arbitrum และ Optimism เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ decentralized สุดๆ นั่นเองนะครับ แต่ในอนาคตก็คงจะดีขึ้นเนาะ ในขณะที่ยอด transaction ของ Arbitrum One ในช่วง หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้าน transaction และเมื่อเปรียบเทียบกับฝั่ง Optimism เนี่ยเขาจะมีเพียง เจ็ด ล้าน transaction เท่านั้นเองนะครับสำหรับหลายๆ คนที่งงในเรื่องของ sequencer verifier เนี่ยก็ให้โบวาดภาพตรงนี้ให้ดูเนาะเส้นสีแดงเนี่ย Optimism เส้นสีฟ้าเนี่ยเป็น Arbitrum จุดเล็กๆ พวกนี้เนี่ยก็คือคนที่จะอนุมัติหรือทำการตรวจสอบ โดยอ้างอิงจากเทคโนโลยีของเขาพวก fraud proof นั่นเองนะครับ แต่คนที่ตรวจเนี่ยกลับไม่ใช่เป็น verifier หรือจุดขาวๆ จากฝั่ง Ethereum แต่เป็นจุดฟ้าๆของ Arbitrum และจุดแดงๆ ของ Optimism นั่นเองนะครับ มันก็เลยไม่ได้ inherit ความ decentralized และ security ที่หนาแน่นของ Ethereum เข้าไปกับการช่วยยืนยันข้อมูลนั่นเองนะครับอ่ะณปัจจุบันมันยังเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะอยากจะให้เพื่อนๆเห็นภาพตรงนี้ก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งในจุดแข็งของฝั่ง Arbitrum นั้นแตกต่างจาก Optimism ยังไงบ้าง ฝั่ง Arbitrum จะมี partner เป็น Reddit นั่นเองนะครับ ที่เข้ามาสร้างอยู่บน chain Arbitrum Nova เนาะและในฝั่งของ Optimism เนี่ยก็จะมีเจ้า Coinbase ที่มาสร้าง Chain Base บน Op Stack นั่นเองนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองมาลงลึกนิดนึงในเรื่องของเทคโนโลยีที่แตกต่างระหว่าง Arbitrum และ Optimism นะกันนะครับสำหรับคนที่ติดตามโลกคริปโตอยู่บ่อยๆเนี่ยก็น่าจะได้ยินข่าวของ Op Stack และเรื่องของ Coinbase Base Chain ซึ่งโบก็ทำคลิปบน YouTube พูดอธิบายให้เพื่อนฟังถึง สอง คลิปกันเลยทีเดียวนะครับ ถามว่ามันเป็น first mover ไหมโบคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่ first mover ในแง่ของ concept แต่เป็น first mover บน chain Ethereum นั่นเองนะครับ ส่วนตัวในโบไม่ได้เช็คให้แน่นอนนะว่าฝั่ง Op กับ Arbitrum เนี่ยใครทำก่อนนะครับอ่ะหลายๆคนอาจจะไม่ทราบ Arbitrum มีด้วยเหรอ ไอพวกคล้ายๆ Op Stack เนี่ย Arbitrum มีนะฮะ ซึ่ง Arbitrum จะเรียกเทคโนโลยีตัวนี้โดยรวมเป็น Arbitrum Orbit ซึ่งภายในนั้นก็จะมีเรื่องของ AnyTrust อีกนะครับ ไอเทคโนโลยี AnyTrust ของ Arbitrum ก็คือเจ้า Arbitrum Nova นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นการสร้าง chain อีก chain หนึ่งขึ้นมา โดยใช้พื้นฐานของ Arbitrum เหมือนกัน แต่อาจจะไปลดจำนวน validator ลดนู่นลดนี่ปรับสเปคหน่อยหนึ่งให้มันเข้ากับ segment ที่เขาต้องการจะเจาะนั่นเอง เช่น Nova เนี่ยต้องการจะเจาะเกม เอ็น เอฟ ที Community Base อะไรที่มันออกแนวโซเชียลหน่อยหนึ่ง ก็อาจจะต้องทำการปรับเปลี่ยนนู่นปรับเปลี่ยนนี่อ่ะ อันนี้เป็นเทคโนโลยีของ AnyTrust ในขณะที่ของ Op Stack เนี่ยจะเป็นการให้ใครก็ตามที่อยากจะสร้าง chain Layer ทูเนี่ยสามารถก๊อปโค้ดของ Optimism ไปได้เลย แล้วก็ไปสร้างเป็น chain ของตัวเอง และในอนาคตก็จะเป็นเทคโนโลยีของ Super Chain ที่ระหว่าง Op Stack แต่ละตัวนั้นสามารถ communicate หรือส่งหาข้อมูลส่งเหรียญอะไรได้อย่างปลอดภัย คล้ายๆกับฝั่ง Atom Cosmos นั่นเองนะครับ แต่ส่วนตัวด้วยความเข้าใจพื้นฐานของโบเนี่ย โบเห็นว่ามันเป็นการ fork Optimism โบไม่แน่ใจว่ามันสามารถ modify อะไรได้มากมายขนาดไหน มันก็เลยมีความแตกต่างจาก Atom Cosmos อยู่นั่นเองนะครับ ฝั่ง Atom Cosmos เนี่ยจะสามารถสร้าง chain app chain อะไรขึ้นมาก็ได้เลย โดยที่แต่ละตัวนั้นมีพื้นฐานที่แตกต่างกันแต่สามารถ communicate กันได้นั่นเองนะครับ ซึ่งไหนๆเราก็พูดถึง Super Chain การที่แต่ละ chain มัน communicate กันได้แล้ว ในฝั่ง Cosmos เองเขาก็มีเรื่องของ วี ไนน์ Lambda Upgrade เป็นเรื่องของ Interchain Security Replicated Security เหมือนกันนะครับ ก็เรียกได้ว่า tech ของฝั่ง Atom Cosmos เนี่ยก็พยายามพัฒนาเพื่อที่จะตีแข่งคู่กับฝั่ง Op และ Arbitrum Orbit ไปด้วยนั่นเองนะครับอ่ะพอเรามาถึงจุดนี้เนี่ยหลายๆ คนฟังโบอาจจะงง เดี๋ยวโบสรุปภาพรวมคร่าวๆ แล้วก็มุมมองของโบ ให้เพื่อนๆฟังเลยนะอ่ะในภาพนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะฮะว่าเส้นสีแดงเนี่ยมันคือ Op Stack นะครับ จากความเข้าใจของโบและการ simplify ของโบเนี่ย Op Stack ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นขนมชั้นอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเขาต้องการที่จะโยงให้ทุกๆ ตัวนั้นสามารถ communicate กันได้แบบ seamless แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านการใช้ bridge ที่ยุ่งยากนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ Op Stack แบบ simplify นั่นเองนะครับ ในขณะที่ฝั่งของ Arbitrum Orbit เนี่ยจากที่โบอ่านมาเนี่ยมันจะมีความแตกต่างอยู่นะครับ ซึ่งของ Arbitrum Orbit เนี่ยเขามีการพูดเลยนะฮะว่าสามารถ deploy Layer ทรี chain ได้มี Arbitrum AnyTrust Arbitrum Rollup make modification อย่างเงี้ย คือถ้าเกิดอ้างอิงจาก doc ตัวนี้ที่โบอ่านเนี่ยโบรู้สึกว่ามันทำได้มากกว่า Op นั่นเองนะครับ ถ้าจะให้โบวาดภาพเนี่ยก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ถามว่าคุณสามารถ fork Arbitrum ได้ไหมได้อะมันก็จะเป็นชั้นขึ้นมาเหมือนกับฝั่งของ Op Stack นั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีเจ้าตัว AnyTrust ที่เป็น Nova ก็สามารถแยกออกมาอย่างนี้ได้ แล้วคุณก็สามารถ modify บางอย่างขึ้นมาได้ รวมไปถึงคุณสามารถที่จะใช้ Code Base ของ Arbitrum และสร้าง Application Specific ขึ้นมาได้ อันนี้โบจะใช้เป็นสีอื่นแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นภาพเนาะว่ามันจะแบบแตกต่างกันขนาดนี้เลย ซึ่งสุดท้ายแล้วถามว่ามัน communicate กันได้ทั้งหมดหรือเปล่า โบคิดว่ามันควรจะ communicate กันได้ทั้งหมด เพราะว่ามันสร้างจากพื้นฐานเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันทำอย่างนี้ได้จริงๆเนี่ยโบคิดว่ามันมีความน่าสนใจและน่าจับตามองมากๆนั่นเองนะครับอ่ะในฝั่งของตรงนี้มันจะคล้ายๆกับ Op Stack แต่ในขณะเดียวกันมันก็สร้างแยกออกมาให้เพื่อนสามารถสร้าง chain แล้วก็ modify อะไรเองได้ ไอตัว Arbitrum Orbit เนี่ยมีโอกาสที่จะ disrupt ฝั่ง Atom Cosmos ได้รุนแรงกว่าฝั่ง Optimism Op Stack นะ อันนี้คือมุมมองส่วนตัวของโบนะครับ ซึ่งหลายๆ คนที่ติดตามโบเนี่ยน่าจะเข้าใจว่าโบเนี่ยมีการพูดถึง Atom Cosmos อยู่มากพอสมควร ซึ่งโบชอบคอนเซปต์ว่าแต่ละ chain นั้นมีความแตกต่าง มีสิทธิพิเศษ มีความเป็นตัวตน มีการเจาะ segment ของตัวเอง ซึ่งมันเคยเป็นปัญหาของ Ethereum ที่แบบมีนู่นมีนี่เต็มไปหมดเลย สุดท้ายแล้ว chain มันอัดแน่นนั่นเองนะครับ แต่ณปัจจุบันและในอนาคตเนี่ยพวก Layer ทู หรือ Scaling ของ Ethereum เนี่ยดัน inherit หรือว่านำเข้าพวกแนวคิดพวกนั้นมา apply กับ ecosystem ของ Ethereum เองทำให้โบเองก็รู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจและน่าจับตามองมากๆนั่นเองนะครับ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับ จะได้กระโดดเข้าไปหาโอกาสทันและไม่ตกรถนั่นเองนะครับอ่ะในมุมมองส่วนตัวของโบเนี่ยโบเห็นชัดนะว่าฝั่ง Optimism และ Arbitrum เนี่ยมีจุดยืนที่แตกต่างกัน พอสมควรมี supporter อะไรที่แตกต่างกันมากพอสมควร ในฝั่งของ Optimism เนี่ยโบจะรู้สึกว่ามันดู Official มากกว่าฝั่ง Arbitrum ในจุดหนึ่งนะฮะแบบว่ามี Coinbase บ้าง Bankless ก็ปั่นรายการซะเยอะเลย รวมไปถึงพวก Ethereum Dev ต่างๆเนี่ยก็ดู support เขามานานมากๆเลยเนาะในทิศทางหนึ่งของ Arbitrum เนี่ยมันดูโตแบบออร์แกนิกในระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าฝั่ง Optimism ไม่ได้โตแบบออร์แกนิกนะมันก็โตแบบออร์แกนิกเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นเพียง vibe ที่โบได้รับจากการใช้งานทั้งสอง chain คลุกคลีกับ community ทั้งสองฝั่งนั่นเองนะครับแต่ฝั่ง Optimism เนี่ยมันก็มีพวก degen ติงต้องอยู่เหมือนกันนะ ไม่ได้ แปลว่าทุกๆ อย่างมันอยู่บน Arbitrum นะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูจากตัวเลขเอง แล้วก็ดูจากเทคโนโลยีที่โบอ่านเข้าใจณปัจจุบันเนี่ย ส่วนตัวแล้วโบเองนั้นชอบฝั่ง Arbitrum มากกว่านั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าโบจะ fade Optimism เลยนะฮะ เพราะ Optimism เองนั้นก็มี back ใหญ่เป็นฝั่ง Coinbase อยู่ ซึ่งในอนาคตเนี่ย ถ้าหากว่า Coinbase มันสามารถโยก User จำนวนมหาศาลเข้ามาใน Base Chain ได้เนี่ย อันนั้นก็เรียกได้ว่าน่าจับตามองและน่าจะเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดกันเลยนะครับ สุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมจับตามองเทคโนโลยีการ scaling อย่าง ซี เค อี วี เอ็ม นั่นเองนะครับ อันนี้คือโบอ้างเองจากพวกแก๊ง Research หลายๆท่านใน วี ซี นะฮะ ซี เค อี วี เอ็ม เนี่ยเป็นอนาคตที่น่าจะเติบโตได้รุนแรงและระเบิดระเบ้อกว่า Optimistic Rollup นั่นเองนะครับ งั้นในอนาคตเนี่ยหาก Arbitrum และ Optimism ต้องแข่งขันกันเองเนี่ยก็รอดูว่าตัวไหนจะ apply ระบบ ซี เค อี วี เอ็ม เข้าไปได้ก่อนกันนะครับ โอเค งั้นมุมมองของโบก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆเองเนี่ยจะเข้าไปซื้อเหรียญไหนก็ลอง research เพิ่มเติมได้เลยนะครับ โบก็นำข้อมูลที่โบเข้าใจมาสรุปให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆประมาณนี้นั่นเองนะครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ ใครมีมุมมองความเห็นแตกต่างกันยังไง คอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้เลยนะฮะ เราจะได้แบ่งปันมุมมองของเราให้กับเพื่อนๆคนอื่นที่เข้ามารับชมคลิปเช่นกันนะครับ สวัสดีครับ